สวัสดีค่ะพวกเรา Power Bear
ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่อนุสรณ์สถานเมืองถลางค่ะ โอเค งั้นเราไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วไปยังไงอะ
อืม งั้นว้าไปดีกว่า หนึ่ง สองสามจึ๊ง ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอแนะนำตัวก่อน ดิฉันชื่อจิจี้นะคะ รับบทเป็นตัวแทนพิธีกรของกลุ่มนี้นะคะ ที่จะทำการสัมภาษณ์ท่านวิทยากรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ และประวัติของสถานที่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ คืออนุสรณ์สถานเมืองถลางเก้าวีรชนค่ะ ก็คือ เก้า คนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยย่ามุก ย่าจัน แม่ปราง พ่อเทียน ทองเพ็ง ทองพูน พ่อจุ้ย พ่อเนียม และมารดาทองค่ะ ในตอนแรกเนี่ยพวกเราอยากจะนำเสนอเรื่องของย่ามุกย่าจันนะคะ แต่พวกเราคาดว่าเรื่องของย่ามุกย่าจันเนี่ยน่าจะมีคนรู้จักเยอะดีอยู่แล้ว พวกเราจึงหยิบยกเรื่องของแม่ปรางและพ่อเทียนมาค่ะ แม่ปรางกับพ่อเทียนนะคะ เป็นบุตรของคุณหญิงจันและหมื่นศรีภักดีค่ะ เราจะไม่รอช้านะคะ เราจะเดินทางไปพบกับท่านวิทยากรกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังถึงที่ที่ท่านวิทยากรรอเราอยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับผม ครูแล้วกันนะครับให้พวกครูแล้วกันนะครับชื่อมานะสามเมืองนะครับเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ปัจจุบันก็อยู่ในตำแหน่งครูชำนาญการนะครับอยู่โรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์จังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ รบกวนอาจารย์ช่วยเล่าประวัติของสถานที่แห่งนี้ให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับปัจจุบันเนี้ยเราจะรู้จักในนามของอนุสรณ์สถานเมืองถลาง นะครับ ถ้าพูดในภาษาของภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยก็จะใช้เป็นเป็นใช้ใช้ว่าภูเก็ตนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรประเด็นนะครับแต่ประเด็นของความเป็นมาตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับเขาเรียกเขตนี้ว่านาหลวง คำว่านาหลวงก็คือนาคือที่ของหลวงนะครับที่ของหลวงนะมีหน้าที่ทั้งหมดเก้าสิบกว่าไร่ ทีนี้พอตอนหลังเนี่ยก็ได้มีการเดินเรื่องติดต่อจนกระทั่ง เกิดเป็นอนุสรณ์สถานเก้าวีรชนขึ้นมานะครับซึ่งเก้าวีรชนเหล่านี้ก็เป็นบุคคลที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์ของของถลางบ้านเราในอดีตและปัจจุบันก็คือภูเก็ต นะครับ
ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนที่เกิดระหว่างเกิดการรบกันเนี่ยค่ะ ในตอนนั้นแม่ปรางกับพ่อเทียนอยู่ที่ไหนทำอะไรและเป็นกำลังสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ในกรณีของก่อนที่จะมาพูดถึงพ่อเทียนกับกับแม่ปลางนะครับก่อนจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะเกิดศึกศึกสงครามจริงๆเนี่ย ตอนนั้นสภาพสภาพของเมืองถลางเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะจะเหมือนเคว้งคว้างอะเคว้งคว้างเพราะว่าพญาถลางเองท่านก็เสียชีวิต นะส่วนคนที่เป็นแม่ก็คือพระเทพสตรีนะครับก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองถลางก็ถูกเกาะกุมตัวไปอยู่ที่ที่อื่นเขาพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับต้องนำตัวขึ้นไปกรุงเทพอะครับเพราะเรามีปัญหาในเรื่องของภาษีกับกรุงเทพฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยแม่ปลางคุณเทียนเนี่ยคงไม่ได้ตามท้าวเทพไปไม่ได้ตาม แม่ไปคงอยู่ที่เมืองถลางฉะนั้นโดยบทบาทคิดว่าในช่วงนั้นคงจะต้องดูแลบ้านเป็นหลักนะอาจจะวิ่งไปโน่นไปนี่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะ จนกระทั่งเกิดสงครามจริงๆในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ในหลักฐานเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ปลางเนี่ยนะ มันมีการกล่าวถึงไม่มากนะครับกล่าวถึงเพียงแต่ว่าแม่ปลางเป็นใครมาจากไหนก็ช่วยแม่ทำโน่นทำนี่ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับไม่ค่อยปรากฏอยู่ในหลักฐานเท่าไหร่นักแต่กรณีของพ่อเทียนที่เราเรียกพ่อเทียนพ่อเทียนนี่ค่อนข้างจะมีบทบาทเพราะว่าพอหลังจากศึกสงครามแล้วเนี่ย โดยภาพ ที่เราเห็นจากการจากในจดหมายเหตุนะครับเหมือนกับว่าพ่อเทียนนี่ก็กลายเป็นกำลังหลักที่ต้องช่วยแม่ เพราะหลังสภาพจากสงครามแล้วเนี่ยเมืองถลางมาถูกเผาถูกเผายับ นะครับแล้วทีนี้ก็ คนที่จะมาช่วยแม่หนักได้ได้ดีที่สุดตอนนั้นคือคือลูกชายก็คือคุณเทียน นะและในหลักฐานก็ระบุไว้ด้วยว่าหลังจากนั้นท้าวเทพเองก็ต้องย้ายครอบครัวไม่ได้อยู่ที่บ้าน นะครับ มันมีหลักฐานเขียนไว้ว่าต้องไปย้ายไปเพื่อที่จะไปทำเหมืองทำแร่อยู่ที่บ้านตะปำ ตะปำก็ปัจจุบันถ้าจะให้ใกล้ที่สุดก็ควรน่าจะเป็นสปัมนั่นแสดงว่าช่วงนั้นคือลูกจะมีบทบาทมาก นะครับแต่ภายหลังนะครับภายหลังเนี่ยในหลักฐานบอกว่าก่อนที่คุณเทียนเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองถลางพญาถลางนะครับ ก็ได้รับแต่งตั้ง เป็นพระยาเพชรคีรีศรีพิชัยสงครามรามคำแหง นี่คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งไม่ได้ชื่อชื่อคือเทียนแต่เพชรคีรีศรีพิชัยสงครามรามคำแหงเนี่ยเดี๋ยวมันราชทินานาม นะเพชรคีรีเพชรคีรีเพชรก็คือแก้วชนิดหนึ่งเราก็ไปเชื่อมกันว่าคำว่าเพชรคีรีก็น่าจะ คีรีคือเขา น่าจะเป็นภูเขาแก้วไหม มันก็เลยสอดคล้องกับว่าภูเก็ตสมัยก่อนที่สะกดด้วยจอจานนะนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในจดหมายเหตุบอกว่าคุณเทียนเนี่ยไปเป็นพระภูเก็ต ก็แสดงว่า หลังจากสงครามปีสองสาม สองพันสามร้อยยี่สิบแปดเนี่ยคุณเทียนไปเป็นเจ้าเมืองภูเก็ต ไม่ได้เป็นเจ้าเมืองถลาง นั่นแสดงให้เห็นอีกว่าโดยบริบทแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเมืองถลางใหญ่กว่า ใหญ่กว่าภูเก็ต คุณเทียนก็ไปเป็นเจ้าเมืองภูเก็ตก่อนเพื่อที่จะเหมือนกับฝึกงานนะนะฝึกการปกครองก่อนแล้วตอนหลังจึงจะขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองถลางอย่างเต็มรูปแบบ เรื่องของคุณเทียนส่วนส่วนแม่ปลางเนี่ยจนปัจจุบันนี้ก็ก็ฝากฝากว่าถ้าใครเจอหลักฐานตรงไหนอะไรยังไงก็มาเสริมเพราะว่าพวกเราก็หากันมากแต่ก็ไม่ไม่เจออะไรมากกว่านั้น
สุดท้ายนะคะเป็นคำถามพิเศษ เป็นคำถามที่พวกเราสงสัยกันมาค่ะ อาจารย์คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าทุกคนลืมก้าววีรชนไปคะ
ประวัติศาสตร์นะครับมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจคือบอกว่า นำอดีตมาเชิดเชิดชู ฟื้นฟูปัจจุบันและสร้างสรรค์อนาคต นำอดีตมาฟื้นมามามาเชิดชูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ในเชิงสงครามในเชิงประวัติศาสตร์สังคมในเชิงไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นอดีต ที่น่าจดจำหรือเป็นอดีตที่ไม่น่าจดจำมีสองอย่าง การที่เราเอาอดีตที่น่าจดอ่าไม่น่าจดจำมาเป็นบทเรียนในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เป็นบทเรียนว่าต่อไปอนาคตเราอย่าทำอีก เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาแต่ถ้าเป็นอดีตที่มันน่าจดจำความภาคภูมิใจในบ้านเราเกิดกูเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้มีการฟื้นฟูเรื่องของเก้าวีรชนเหล่านี้ขึ้นมาไม่ได้ฟื้นฟูเรื่องของวีรกรรมของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรคุณเทียนคุณปรางคุณอะไรเหล่านี้เราก็มีความรู้สึกว่าภูเก็ตเขาเป็นเมืองลอย รอยที่ไม่มีพื้นฐานไม่มีรากเราว่าจะใช้ว่าไม่มีรากในทางประวัติศาสตร์แต่พอเราเจอสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้คนภูเก็ตมีความรู้สึกว่า เราเนี่ยมีที่มานะ บ้านเมืองเราเมื่อก่อนสำคัญนะแล้วมันเชื่อมโยงไปสู่อีกหลายเรื่องในภูเก็ตณวันนี้เช่นการศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์ในสังคมเมืองภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพอรานากันต่างๆมันตื่นตัวหลังจากที่เราเจอเรื่องในอดีตเรื่องนี้ และศึกษาเรื่องท้าวเทพเรื่องนี้นั่นคือการนำเอาอดีตมาฟื้นฟูเสียใหม่แล้วก็มาเชิดชูยกย่องในปัจจุบัน
สองสามสองแปดเออ บังเกิด